นี่ แกไม่ได้ตาบอดเหรอ
ใช่ หนูเห็นทุกอย่างที่คุณทำหมดแล้ว
มันหนีไปละ
ฉันบอกพี่แล้วไงว่าให้พี่จัดการมันให้ดี
เดี๋ยวฉันจะออกไปตามหามันให้เจอ ส่วนเธอก็ดูแลนางนิชาแล้วกัน
จะไปดูแลมันให้ยุ่งยากทำไม ส่งมันไปอยู่นรกกับแม่ของมันดีกว่า
ก็แล้วแต่เธอแล้วกันตามสบาย แต่อย่าให้มันหนีไปได้แบบแม่มันแล้วกัน ผมจัดการแม่มันเรียบร้อยแล้ว คุณจัดการลูกมันเสร็จยัง ติง ติง ติงเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณอยู่ในสภาพนี้ เฮ้ย ติงติงติงคุณเป็นอะไรที่คุณติงติงเฮ้ย ที่แท้แกกลับมามองเห็นแล้วสินะ ฉันกะไว้แล้ว
ปล่อยนิชาเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ มึงเสือกอะไรวะไอ้มิกกี้เรื่องคนในครอบครัว
คุณนั่นแหละไม่ใช่คนในครอบครัวเป็นแค่พ่อเลี้ยงนิชา ขอใส่เขาอยู่ยังทำตัวน่ารังเกียจอีก แล้วลอตเตอรี่พี่สาวผมอยู่ไหน
ลอตเตอรี่อะไรของมึงวะไม่รู้เว้ย
ไม่รู้หรอไม่รู้หรอไม่รู้ อันนั้นอะของพี่สาวผมคุณอะไม่มีสิทธิ์ <laughs> แล้วก็รอเวลาตำรวจมาจับคุณเข้าคุกได้เลย นิชา เราไปกัน
อะไรวะเนี่ยโอ้ย
พ่อมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไม พี่บิวดูหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ
แก้หนึ่งเลยสิมันน่ะกลับมาทำร้ายนางบิวตี้กะเอาไม่ชีวิตต่อไปเลยดีนะพ่อมาช่วยทัน
แม่
นิชา นี่หนูมองเห็นแล้วเหรอ
เออนั่นสิตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
ก็ตั้งนานแล้วค่ะแม่บอกว่าให้เก็บไว้เป็นความลับเพราะว่าอยากเอาไปเซอร์ไพรส์พ่อ
นิชา แม่ขอโทษนะลูก หนูเป็นอะไรไหม
แม่นอนนิ่งๆไปเถอะค่ะหนูไม่เป็นอะไร
นี่อันนี้ของพี่ ผมเอามาให้
ขอบใจนะมิกกี้
พอลอตเตอรี่ใบเดียวแท้ๆเลย ทำให้คนฆ่าแกล้งกันได้
เรื่องเงินมันไม่เข้าใครออกใครหรอกครับพ่อ เห็นในข่าวก็ตั้งเยอะ เป็นพี่น้องกัน ยังทำลายกันได้เพราะเรื่องเงินเลยอะ แล้วนับภาษาอะไรกับพ่อเลี้ยงแบบไอ้น่านา
พี่ผิดเองแหละ ที่ไปไว้ใจคนแบบมันอะ
เอานะ ไม่เป็นไรหรอกใครจะไปรู้ว่าพอมีเรื่องเงินเข้ามาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ แค่เธอกับลูกอะปลอดภัยก็ดีแล้วล่ะ แล้วแจ้งตำรวจหรือยังมิกกี้
ครับพ่อ
หลังจากนี้ ก็พักรักษาตัวอยู่ที่แหละ เราก็กลับไปอยู่บ้านกัน
ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณทุกคนนะ